สรุปความว่าความรู้เรื่องตถตาเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมี ขอให้ท่านทั้งหลาย เห็นแล้วก็ รู้จักมันว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมี ทีนี้ก็จะไม่มองข้ามอีกต่อไป จะไม่มองข้ามสิ่งสำคัญ อันนี้ต่อไป ทีนี้ก็อยากจะพูดถึงโทษ ที่มันเกิดจากการขาดความรู้เรื่องนี้ ให้ละเอียด ออกไปอีกสักนิดหนึ่ง คือว่าความทุกข์มันจะเกิดขึ้นในจิตใจ เป็นไปตามกฎของตถตา ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในจิตของมนุษย์นั้นมันเป็นไปตามกฎของตถตา ในส่วนที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เรื่องนี้พูดไว้มากแล้วชัดเจนละเอียดมากแล้วในเรื่องปฏิจจสมุปบาท จะมาพูดอีกเวลาก็ไม่อำนวยแล้วก็ทำให้ยุ่ง ถ้าจะบอกว่าถ้าความรู้เรื่องตถตามีแล้ว กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทที่เป็นไปฝ่ายให้เกิดทุกข์นั่นจะมีไม่ได้ พูดโดยย่อก็คือว่า เมื่อตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสทางผิวหนัง จิตกระทบความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งในหกคู่นี้แล้ว มันก็เกิดวิญญาณขึ้นมาตามอายตนะนั้นๆวิญญาณทางตาทางหูทางจมูกเป็นต้น แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นผัสสะ เช่นตากับรูปแล้วก็จักษุวิญญาณทำงานร่วมกันเป็นผัสสะเรียกว่าจักษุสัมผัส ตอนนี้ถ้าความรู้เรื่องตถตาไม่วิ่งมาช่วย หรือมาช่วยไม่ทัน ไอ้สัมผัสอันนั้นจะเป็นสัมผัสโง่ คือสัมผัสด้วยอวิชชา ต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในขณะนั้นมันสัมผัสโง่ ด้วยอวิชชา เป็นเหตุให้เกิดเวทนาชนิดเป็นที่ตั้งแห่งความหลงรักหรือหลงเกลียด เกิดเวทนานี้แล้ว มันก็เกิดตัณหา ความอยากอย่างโง่ไปตามอำนาจของเวทนานั้น เกิดตัณหาแล้วมันก็เกิดอุปาทาน ความรู้สึกหมายมั่นเป็นตัวกูผู้อยาก มันก็เกิดตัวกูผู้อยาก เป็นภพเป็นชาติแห่งตัวกูขึ้นมาแล้วก็มีความทุกข์ นานาประการ ด้วยปัญหา ที่มันมีอยู่ในโลกสำหรับบุคคลผู้มีตัวกู เนี่ยความรู้เรื่องตถตาไม่มาช่วยทันเวลา คือ ในขณะที่มีการสัมผัสแล้ว กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทจะต้องเป็นไปอย่างนี้ คือเป็นไปเพื่อความทุกข์และก็ต้องทุกข์ ถ้าว่าความรู้เรื่องตถตาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นนะมันมาทันในขณะแห่งสัมผัส มันก็เกิดเวทนาชนิดที่ไม่ทำให้หลงรักหรือหลงเกลียดเพราะมันมี ความรู้ที่แท้จริงเข้ามาควบคุมเสียแล้วมันก็เป็นเวทนาที่ควบคุมได้ไม่ให้หลงเป็น ความสุขอันยั่วยวนหรือไม่หลงเป็นความทุกข์ที่ ทำอันตราย มันกลายเป็นรู้ว่านี่คืออะไรนี่เป็นอย่างไร ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกที่รักเหมือนใจจะขาดหรือไม่ทำให้เกิดความรู้สึกที่เกลียดเหมือนใจจะขาด เพราะอำนาจ ของความรู้เรื่องตถตา มาทันในเวลาที่มีการสัมผัส มันก็รู้ ทำให้รู้ว่าไอ้นี่อะไรนี่คืออะไรนี่จะต้องทำอย่างไร ไม่รู้ไปอย่างโง่เขลาไปหลงรักหรือไปหลงเกลียดเข้า ก็ไม่มีเวทนาชนิดที่ทำให้เกิดตัณหา ก็ไม่เกิดอุปาทานไม่เกิดภพไม่เกิดชาติไม่เกิดทุกข์ มันเพียงแต่ให้เกิดรู้ว่านี่เป็นอะไรนี่คืออะไรนี่จะต้องทำอย่างไรนี่เราควรจะจัดการกับมันอย่างไรแล้วก็ทำไป โดยที่ไม่มี ความทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจ นี่เรียกว่า ต้องมีความรู้เรื่องตถตา เข้ามาทันเวลาทุกครั้ง ที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายได้สัมผัสทางผิวกาย หรือจิตได้รู้สึก ความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าขาดความรู้เรื่องสุญญตา เรื่องตถตาแล้วก็ การเป็นอยู่ตลอดเวลาจะเป็นทุกข์ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จะต้องเป็นทุกข์ก็มันไปโง่ ตลอดเวลาในสิ่งที่เข้ามากระทบหรือปรุงแต่งหรือเกิดขึ้น คนที่มีชีวิตชนิดนี้ ไม่เป็นชีวิตที่จะเรียกได้ว่าเป็นพุทธะ มันไม่มีความเป็นพุทธะสำหรับคนที่โง่มีชีวิตชนิดนี้ คือขาดความรู้เรื่องตถตา เพราะว่ามันจะมีแต่ความทุกข์เท่านั้น มันต้องมีความรู้เรื่องตถตาเข้ามากำกับอยู่มันก็ไม่มีความทุกข์ นั่นคนนี้เป็นคนที่สมควรจะเรียกว่าเป็นพุทธะ คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างเดียวกันกับพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เนี่ยคำนวณด้วยดีเราไม่ได้เป็นพุทธะไม่ได้ชื่อว่าเป็นพุทธะหรือลูกศิษย์ของพุทธะ เพราะว่าเรามันโง่เรามันหลงในสิ่งที่เข้ามากระทบ เพราะว่าเราไม่มีความรู้เรื่องตถตา ถ้ามีความรู้เรื่องตถตาอันนี้มันก็จะออกปะทะหน้ารับเอาไว้ว่าโอ้ยมันเท่านี้เองแค่นี้เองเช่นนี้เอง มันกูไม่ไป หลงบ้ากับมึง มันก็รักษาความเป็นปกติไว้ได้ คือความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยรักษาเอาไว้ได้